ขอทีมงานมั่นคงบ่อน้ำ ทำยนต์จงโชคดี สอง หนึ่ง ที่นี่อีกแล้วครับท่าน โอ้ ให้ทีมงานแบ่งทองเป็นผู้สร้างสรรค์ครับ
แบ่งทอง
ไปกัน 1 ล้านบาท 95% ผ่านไปครับของการแต่งตัวบนฐานครับทีมงานแบ่งทองครับ เอาลำดับต่อไปครับลำดับต่อไป สอตะวันเดียวแล้วขยับเลยนะครับขยับออกมาเลย ขอบคุณครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพไซครับท่านนายก ประพันธ์พรหมโสภาครับ ปลอดภัยไอ้ปลอดภัยเชิญ ขออนุญาตครับ ขอให้ขึ้นสูงสูง ร่มซาซาตกไกลๆได้เยอะๆไปถึงงาน ท่านนายกประพันธ์พรหมโสภา แบ่งทองจงโชคดี3 2 1ไป
รอดใช่ รอดมานี่รอดมานี่
แบบไหน
ตึงตึงแล้ว
แบบไหน
แล้ว
ด้วย
ตึงตึงแล้ว
ออกจากตัวบอหมุนนะครับ ออกมุมโน้ม
เรียกสีมาพี่เสีย
ขยับครับขยับ
บ่ไหลเด้อ
300 คิดนั่นนะเรื่องที่
ปลอดภัยไอ้เชิญ ขออนุญาตครับ ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกใกล้ๆในเวลาหลายๆขอทีมงาน สภาองค์การบริหารส่วนตำบลโพไซสอตะวันเดียวจงโชคดี 3 2 1 ไป
ไปได้ครับไปได้
ออกตัวลมอีกแล้ว
ลำตึงตึง
นะครับ ทวนกันให้ดีจำกันให้ได้ ถอยครับถอย ขออนุญาตครับขออนุญาต ขอขอบคุณครับ ปลอดภัยครับปลอดภัย
จอเจริญสุข
โกเม็กซิ่งครับน้องกันเนอร์น้องวินเนอร์ ขออนุญาต ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกก็ใกล้ได้เยอะๆขอทีมงานโกแม็กซิ่งน้องกันเนอร์น้องวินเนอร์จอจะเริ่มสูงจงโชคดี 3 2 1 ไป
ที่รี่เลย ไปได้ไปได้ไปได้
40 75ช่าง 40 75เอาพี่น้องคุยกันสิมานั่งกันครับกับผมไปบนฐานครับนครดงบังครับเลขกำกับครับ40 75ปลอดภัยครับเชิญ ขอขอบคุณครับ ทีมงาน ลูกหลานรักบัตรเกิด ในการพนมไฟแสนบนฐานครับขออนุญาตครับ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกไกลๆได้เยอะๆขอให้ทีมงาน ลูกหลานรักบัตรเกิดนครดงบังจงโชคดี 3 2 1 ไป
ที่รี่เลย
สร้างนั่น24เงินฝาก36 นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพไซท่านนายกประพันธ์พรหมโสภาครับนครฝ่าหวนหมายเลข2ส่งเข้าประกวดครับ ขยับพอครับขยับพอครับ เอาต่อสายครับเชิญ ขออนุญาตครับขอให้ขึ้นสูงสูง รบซาซาตกใส่ไก่ได้เยอะๆ ขอทีมงาน ท่านนายกประพันธ์พรหมโสภานครฝ่าหวนจงโชคดี3 2 1ไป
ที่รี่เลยครับ